สวัสดีครับทุกเพศทุกวัยเรามี Q&A กันแล้วนะ ถามมาได้เลยพร้อมตอบทุกเรื่องที่เป็นเรื่องเทรดนะครับ <laughs> เรื่องอื่นไม่ต้องถามมานะ คำถามแรก เทรดตามเทรนด์มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง คะ ต้องมีคะนะเราจะได้รู้ว่าใครถามมานะครับ ก็ข้อดีตามเทรนด์ผมจริงๆผมมองว่ามีเยอะส่วนตัวผมเปรียบเทียบดีกว่าว่าเหมือนเราพายเรือตามน้ำก็คือตามเทรนด์พายเรือทวนน้ำทวนกระแสก็เหมือนสวนเทรนด์ถ้านึกง่ายๆมันเหมือนกับเราเทรดข่าวครับแล้วข่าวมันออกมาว่ากราฟจะขึ้นแน่ๆนะเราก็ควรจะ buy ไม่ควรจะ sell เหมือนผมนะ <laughs> ไม่ต้องทำตามอันนี้ไม่ดีนะครับ พอมันขึ้นขึ้นขึ้นความสบายใจในการเทรดความเครียดในการเทรดมันก็ลดลงถูกไหมมันก็จะไม่เหมือนคนที่ไป sell สวนตลาดส่วนข้อเสียก่อนจะไปพูดกันอย่าสับสนนะครับตามเทรนด์คือตามเทรนด์นะไม่ใช่ run trend โอเคนะ run trend ก็คือถือออเดอร์ถูกป่ะเพราะฉะนั้นตามเทรนด์นะเทรดได้เยอะนะจะเล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาวเล่นสั้นก็คือ scalping ถูกป่ะเล่นกลางก็คือ day trade เล่นยาวก็คือพวกถือ position run trend ต่างๆมันเล่นได้หมดนะครับคำว่าตามเทรนด์อ่ะแค่เราไปหาจุดเข้าสวยๆส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะมีจังหวะที่แบบตลาดมันหลอกหรือว่าเราอาจจะดูยากว่าเฮ้ยตอนนี้ควรจะดูกราฟใน time frame ไหนดีหรือว่ากรอบเวลาไหนดีถูกปะว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นเทรนด์อะไรแล้วบางคนอาจจะดู time frame เล็กบางคนอาจจะดูกรอบใหญ่อาจจะดูแตกต่างกันอาจจะทำให้เรามองไม่ออกก็ได้ว่าตอนนี้เทรนด์เป็นเทรนด์อะไรแล้วเราเทรดอยู่ดีๆเห็นแล้วแหละว่าตลาดมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ อยู่ดีๆข่าวมาตลาดเทรนด์โดนทำลายกลายเป็น sideway หรือกลายเป็นขาลงซะงั้นสุดท้ายแล้วผมมองพวกนี้มันก็ไม่ใช่ข้อเสียจากการที่เราไปตามเทรนด์นะมันคือประสบการณ์มากกว่าว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆแล้วก็ต้องมาปรับตัวปรับแผนหน้าสถานการณ์แบบนั้นให้ได้จริงๆมันข้อเสียจริงๆมันก็มีแค่นี้แล้วเราก็สามารถพัฒนาได้ผ่านการเทรดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราเพิ่งหัดเทรดเราควรฝากบัญชีเซนใช่ไหมคะชีแบบเซนไว้ก่อนแล้วค่อยเทรดเหรอ เทรดบัญชีเซนมันก็ดีครับถ้าเราเป็นมือใหม่หรือว่าถ้าเราแบบ มีเงินทุนน้อย100เหรียญ200เหรียญไม่ใช่ว่าเราไปเทรดแบบพอร์ตใหญ่ไม่ได้นะหรือผมห้ามก็ไม่ใช่อย่างนั้นสมมุติ100เหรียญก็เติมไปเป็นดอลลาร์มันก็100เนาะถ้าเติมไปเซนมันก็เหมือนเราก็จะเห็นว่าเม็ดเงินมันเพิ่มมากขึ้นเวลาเราเทรดอย่างเงี้ยเรื่องการจัดการความเสี่ยงจัดการเงินทุนมันก็ดีขึ้นง่ายขึ้นก็เลยมองว่าสำหรับมือใหม่หรือใครที่มีเงินทุนน้อยก็ไปเทรดด้วยบัญชีเซนดีกว่าฝึกกลยุทธ์ฝึกการคำนวณหลอดฝึกอะไรที่มันเป็น basic ก่อนแค่นี้แหละ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะมาตอบกันทุกคำถามในคลิปหน้าคลิปนี้ไปละ บาย